สวัสดีครับ ขอเข้าต้อนรับสู่ช่องทันจัง แม่ค้า แม่ค้าอยู่ปะเนี่ย ทำไรนะ ไปไหนก็หมดแล้วเงียบเลย
อยู่นี่ละ อะไร เอาอะไร
ซื้อกาแฟ
มาดิ ทำไมจ้องอยู่เลย กำลังดูดูหวย
ฮะ
กำลังดูหวย
ว่าไป
เอาเอาเอามาอีกสิบบาทลืมโอ้โห ขาดทุนยับเยินเลย
<laughs> กาแฟกระป๋องเดียวนะ
กาแฟกระป๋องเดียวห้าบาท
โอ้โหขาดทุนเลย
ขายห้าบาทขาดทุนเลย
จักดูหวยอะไรในยายเนี่ย ร้านค้าครับ มาซื้อกาแฟ เมื่อคืนมา จากชัยภูมิมาถึงนี่ถึงสกลห้าทุ่ม ได้ข่าวว่า มีเลขเด็ดไงงวดเนี่ย
อะไร
ได้ข่าวมีเลขเด็ดไง
มีเลขเด็ดศูนย์สาม
จริง
ศูนย์แปด
จริงอ่ะ
เป็นศูนย์หก
เออ
เยอะแยะ
ฟันบ่ฟันหรือไง
จังเลย จังสลังงังเลย ติ๋งๆเลย
เสียงอะไรร้อง
นี่ไงรองเท้าโอ้อันรองกบนี่กบในถังอ่ะ
ร้องกบ อะไรคือร้องกบ
รองกบถังกระถางรองกบ
ยายก็พูดไปทั่ว ใส่กบ
เอา เอากระถางรองใส่กบ
กบ กบหรืออึ่ง
อึ่งทั้งอึ่งทั้งกบ ไม่ใช่มีแต่อึ่งไม่ใช่มีกบ
อ๋อมาขายป่ะ
มีแต่อึ่ง เอามาขาย
เออ
เอามากินเอ๊ะมินมันต้มแล้ว
ต้มยัง
ต้มแล้ว
ไหนอยู่ไหนในถังไหน
นี่ไงอยู่ในถังในในหม้อนี่
ปาด ไปซื้อมาหรือจับมาเนี่ย
มาโอ้จับเก่งขนาดนี้เหรอ
ขายไปอะไร
ก็เจอติดโควิด
ฮะ
เดี๋ยวติดโควิด
อ้าว
ขายทำไมขายทำไมขายทำไม
ขายอึ่งเนี่ยเห็นไหมมันโดดย่องย่องย่องเนี่ย ฮะ ขายบอกว่าติดโควิด
พี่อาร์ม
เจะ เหรอ
ใครแจวนะ ป๋า อ่ะคุยต่อคุยต่อ
ซื้ออะไรก็ถามเขาเลย
เออคุยเรื่องหวยเนี่ย
คุยเรื่องหวยหวยมันออกมันจะ
เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยมาเล่นกันมาสนใจ
อะไร เขาเป็นอะไร
เด็กเล่นตรงหัวบันไดเนี่ย
มันถูกแล้วที่บอกน่ะ
เหรอ เหรอ
เออเอาเลย
กี่เปอร์เซ็นต์
พูดเต็มที่
มีบ้านขายบ้าน
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถมีเมียจำเมียไปเลย
แม่นวะเราเมียมาจับได้ไหมน่ะ
จำเอาเอาอยู่
เออ
เอามาล้างถ้วย ไม่มีคนล้างถ้วยอยู่
ก็ดูอะ YouTube
ก็ดู YouTube ไงเป็นคนออกไม้เป็นลูกโอ้ออกลูกเป็นไม้ท่อนไม้เนี่ยไปดูไหมคนชัยภูมิก็ยังมาอยู่อยู่บึงกาฬเนี่ยไปไหม
เออ ที่ไหน อยู่บึงกาฬ
ใช่เอาอยู่พรเจริญจะไปไหมล่ะ
ไม่มีเวลาด้วยเนี่ย
เอาก็ไปตอนนี้เลยน่ะนั่นไงเขาไปรักษาคนปวดขาปวดแข้งเขารักษาอยู่
ออกลูกมาเป็นไม้
ออกลูกเป็นไม้ออกเมื่อวานนี่ออกสอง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 องค์เขาบอกว่าสององค์มันเป็นองค์
ยะ เออ
ใช่
ยายไปเห็นมายายไปดูไปละ
ไปดูมาแล้วกินยาด้วย กับยายเอียดยายดอนไม่ไป
อะไรเห็นไม้ด้วยนะเห็นไม้
เห็นนี่เห็นไม้นี่ไงเขากำลังเขากำลังจะรักษาเห็นไหม นี่ไง จะไปไหมจะพาไป
มีแขกดีวันเนี้ย
แขกเยอะนะ
ก็ใช่
เออดูไปดูคนมันเยอะไปดูเฉยๆก็ไป
ถ้าถ้าไปก็เจี๊ยบไป ถ้าเจี๊ยบไปอะเจี๊ยบไป ผมมีแขก
ทำอะไรแขกนะทำแค้วบ่
เออ
ไปทำทำไมแค้วนะ
อยู่บ้านตรงไหนนะบ้านไหนนะ
อยู่พรอยู่พรเจริญ
พรเจริญนี่
สี่แยกพรเจริญบ้านสามัคคี
สกลเนี่ยนะ
นี่ ออกจากอำเภอบ้านม่วงจังหวัดบึงกาฬ
อ๋ออยู่บึงกาฬจัง
แต่มันอยู่ใกล้ชิดกับบ้านม่วงเราติด
อ๋อคนละฝั่งกัน
ไง
อืม
ข้ามสงครามไปก็ถูกแล้ว
เออ
ใกล้นิดเดียวถ้าไปจะไปนะ
เอายายไปมาแล้วไปไปมาเลย
ไปมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย
แล้วได้ไปเห็นเห็นแบบออกมา
ไปเห็นแต่ยังเขาไม่เห็นเขาตอนเขาคลอดเมื่อวานเขาคลอดเมื่อวานในวันศีล
เหรอ เขาคลอด
คนชัยภูมิก็ยังมาเลย
คลอดออกมาเป็นไม้อะนะ
ใช่เจ็บท้องมันกับคนจะออกลูกไง
อ๋อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
เป็นความเชื่อของส่วนบุคคล
อันนี้คืออันนี้นี่นี่คือพูดในสิ่งที่เห็นก่อน
ถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องไปดู ใช่ไปมาแล้วนี่ไปมาแล้วเนี่ย
เออเออ
ตอนนี้ไปมาแล้วไปดูมาเห็น
ไม้ท่อนใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่แค่ นิ้วเนี่ย
เหรอ
ยาวยาวขนาดนี้
แล้วเขาเป็นหมอรักษารู้เลย
เป็นหมอรักษา
รักษาไงรักษาเส้นรักษา
รักษาเส้นรักษาเนี่ยปวดขาปวดแข้งปวดตาม มัวตาฟังเนี่ย
เออ เฮ้ย
คนมาเยอะนะ
เออ
คนก็จะรู้จักจากพรพารวย
พรพารวย
คนก็เลยไปเออ คนก็ไปเขาลงที่อยู่ให้ไง พรพารวยก็ตามหาจนจนเจอ
อืม
เจอแล้วเขาก็ลงที่อยู่พิกัดที่อยู่ให้ ก็เลยไปพาพากันไปวันนั้นอ่ะ
อืม ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ความเชื่อของบุคคลถ้าไม่เชื่อก็ไม่ไปดู
อืม
ถ้าอยากดูก็ไปดูเฉย
อืม เอาไปดูแล้วมันก็มันก็เห็นแล้วก็ต้องอย่างนั้นนะ
ๆฮะ ไม่เคยเห็นก็อยากดู
เออ อ่าขอบคุณมากไปละ เอาแล้วตรวจเมื่อไหร่อะอาม เหรอ พี่ตู้สวัสดีครับ โหได้อะไรไปกินเนี่ย ใครมาเอาจากไหนในรังมินเนี่ย
แม่ซื้อมามั้ง
เหรอ กินข้าวยัง
อืม
กินข้าวยัง
เออ
กินข้าวหรือยัง
<coughs>
อ้ายยิ้มกินข้าวยัง
ยัง
ยัง
อืม
เออไม่กินแล้วข้าวอ่ะ
นะ
ไม่หิว
บ่
จำผมได้ไหมเนี่ย
อืม
ฮะ
บ่
เอ้า
อ่า
คนที่เคยยืมตังค์กันเนี่ยยืมตังค์
อืม
ในตู้มาก่อนน่ะในตู้จำไม่ได้ ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่ให้นะ
พอแล้ว
อ่าพอแล้ว
<laughs>
<laughs> อะไรจะเข้าโรงงานได้เหรอเงี้ย
ไม่ได้อะอยู่ห้องอะ ไปโรงพยาบาลไปเอายาแล้วก็กักตัวอยู่ห้อง
ไอเที่ยวก็เป็นนี้เที่ยวจะรอดไหมเนี่ยเที่ยว
ไม่รู้อะ
เออ
ไม่รอดหรอก
โอ้ อีตุ๋ยรู้ยังว่าอีตุ๋ยนะอีตุ๋ยยังนั่งอยู่ ตอนนี้ผมก็อยู่สกลนะครับมา จากชัยภูมิเมื่อวานหกโมง มาถึงประมาณห้าทุ่ม บรรยากาศ มา ยังไงฝากกด ไลค์กดแชร์สับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ